โอเค โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลยี่สิบเจ็ดละนะ เดี๋ยวซุ่มหนวดขาวดีกว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ซุ่มหนวดขาวดีกว่าทุกคน เดี๋ยวจะลงแล้ว ผมจะลงแล้วแต่เปิด เปิด เปิดช่องก่อน เปิดช่องก่อน หนวดขาวจะไปทำหนวดดำ ไอดีใหม่ต้องมีเอสหนวดดำ ไม่มีหนวดดำคือไม่เท่นะฮะ เอ้ย พี่มีนมาด้วยเหรอ สวัสดีพี่มีนด้วยนะครับ สวัสดีพี่มีนครับ ไป แล้วก็ มาแล้ว เซิร์ฟวีต้อง เซิร์ฟวีต้องไม่เกลือ โอ้โห เซิร์ฟวีต้องไม่เกลือ ว่าเกลือตั้งแต่แรกแล้วแหละ โอ้โห โอโรจิมันรู้ โอโรจิมันรู้ โอ้โห เอฟ ซี ครับผมครับ ขอบคุณนะ โอ้โห โอ้โหไม่ห้ารอบปะเนี่ย ห้ารอบปะเนี่ย เอ้ย แต่มันใช้ มันใช้สี่พันห้าเลยไม่ใช่หรอ ผมไม่มีเพชร เพชรไม่พอว่ะ ทำไงอ่ะ แล้วไม่ได้ลงอินรอไว้ด้วย ชิบหายละ ชิบหายละคนดู เฮ้ย มันไม่มาจริงเหรอ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห เกลือจัด <laughs> เกลือจัด โอ้โห <laughs> โคตรเกลือเลยว่ะ พี่ครับติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เกลือละ เกลือละ นะ เอาอีกรอบได้ไหม พี่เอาเล่มไหมครับ เล่มอะไรเหรอ เล่มอะไรเหรอ อีกรอบมา อีกรอบมา โอ้โห เกลือจัด <laughs> โอเค ไม่ได้ว่ะ มันเพชรไม่ออกว่ะ คนไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ เพชรไม่พออ่ะ ทำไงดีอ่ะ ขอบคุณด้วยนะครับ ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ ผมให้กันนะฮะ ให้อะ ถือซะว่า ลงซ้อมแล้วกันเนาะ เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> สปีดตะก้อนอดว่ะทุกคน ไม่ได้อ่ะ เล่นเกลือจริงว่ะ เพชรไม่พออ่ะทุกคน เออ เพชรไม่พอ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพชรไม่พอ ก็แซดไปเลยดีครับ นะ เพชรหมดแล้ว หมดกับตัวประกอบตัวอะไรก็ไม่รู้ งงแงงงงแงงมาก โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ผมจะลงแล้ว ผมจะลงแล้วนะครับ โอเค สี่ร้อยห้าสิบได้ เกินไป หนวดขาวไม่มาว่ะ เกินไป พอแล้วกัน พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว